สวัสดีครับ ผมนาย Kritsana Nontasak วิศวกรรมอุตสาหการเทพมูล เลขประจำตัว หนึ่งหกสี่สองศูนย์สี่หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอโจทย์นะครับ เริ่มกันเลยนะครับฮีเลียมปริมาณ ศูนย์จุดสองแปด เมตรกำลังสาม ความดัน หนึ่งจุดสี่ บาร์ อุณหภูมิ ยี่สิบเจ็ด องศาซี ถูกบีบอัดแบบไอโซโทปิก จากสภาวะเริ่มต้นความดันเพิ่มเป็น ห้าจุดห้า บาร์นะครับ ที่ปลายจังหวะ หลังจากนั้นฮีเลียมถูกทำให้ขยายตัวแบบไอโซเทอร์มัลไปที่อุณหภูมิ เก้าสิบ องศาซี และกลับมาเป็นสภาวะเดิมแบบกระบวนการไอโซโทปิก ไอโซเมตริกขออภัยครับ ถ้าฮีเลียมมีค่าคงที่ของแก๊สหรือว่า R นะครับ เท่ากับ สองจุดศูนย์เจ็ดหกเจ็ด กิโลจูลต่อกิโลกรัม และความร้อนจำเพาะที่ปริมาณคงที่หรือว่า ซี วี เท่ากับ สามจุดหนึ่งห้าหกแปด กิโลจูลต่อกิโลกรัม จงเขียน พี วี ที เอส diagram และคำนวณหาข้อมูลต่อไปนี้นะครับ หนึ่งกอไก่ มวลของฮีเลียมนะครับ ขอไข่ พี วี ที และจุด คอควาย คิว เอ คิว อาร์ และ ดับเบิลยู นะครับ งองูประสิทธิภาพเชิงความร้อนของระบบนะครับ จุดที่หนึ่งนะครับ พี หนึ่ง กับ พี สอง นะครับ จากสูตร เอ็ม อาร์ ที นะครับ แล้วก็แทนค่าครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลนิวตันต่อเมตรกำลังสองนะครับ คูณด้วย ศูนย์จุดสองแปด เมตรกำลังสาม เท่ากับมวล สองจุดศูนย์เจ็ดหก กิโลจูลต่อกิโลกรัมเคลวินนะครับ คูณด้วย ยี่สิบเจ็ดบวก สองร้อยเจ็ดสิบสาม อุณหภูมิเคลวินนะครับ ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หกสองเก้า กิโลกรัม จุดที่สอง พี สอง วี สอง นะครับ จากสูตร เอ็ม อาร์ ที สอง แทนค่านะครับ ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ วี สอง เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หกสองเก้า นะครับคำตอบเมื่อกี้ กิโลกรัม คูณด้วย สองศูนย์เจ็ดหกเจ็ด กิโลกรัมต่อกิโลกรัมเคลวินนะครับ แล้วก็ตามด้วยคูณด้วย เก้าสิบ บวกด้วยสองเจ็ดสาม องศาเคลวิน วี สอง ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์แปดหกสอง เมตรกำลังสาม ต่อไปจุดที่สามครับ ที สอง ที สาม เท่ากับสามร้อยหกสิบสาม องศาเคลวิน วี สอง เท่ากับ วี หนึ่ง ก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดสองแปด เมตรกำลังสาม วี สาม เท่ากับ วี สาม เท่ากับ เอ็ม อาร์ ที สาม จากนั้นเราก็มาแทนค่าครับ ศูนย์จุดศูนย์หกสองเก้า กิโลกรัมคูณด้วย สองจุดศูนย์เจ็ดหก กิโลจูลต่อกิโลกรัมที่ สามหกสาม อุณหภูมิเคลวิน ทั้งหมดนะครับหารด้วย ศูนย์จุดสองแปด เมตรกำลังสาม ก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดสามสี่ จากแผนภูมิ ที เอส นะครับ ความเข้มข้นเข้าสู่ช่วง สองถึงสาม เป็นไอโซโทมา คิว เอ พี สอง วี สอง ตามด้วยลอน วี หนึ่ง ส่วนด้วย วี สอง ครับ แทนค่า ห้าร้อยห้าสิบ คูณด้วย ศูนย์จุดศูนย์หก ขออภัยครับ ศูนย์จุดศูนย์แปดหกสอง ลอนส่วน เศษศูนย์ ศูนย์จุดสองแปด ส่วน ศูนย์จุดศูนย์แปดหกสอง นะครับ ก็จะได้ ห้าจุด ห้าสิบห้าจุดแปดห้าสี่ กิโลจูล ความร้อนออกจากช่วง สามถึงหนึ่ง กระบวนการปริมาณคงที่ คิว อาร์ เท่ากับ เอ็ม ซี วี เดลต้า ที แทนค่า ศูนย์จุดหกสองเก้า กิโลกรัม คูณด้วย สามจุดหนึ่งห้าหกแปด กิโลกรัม ต่อกิโลกรัมเคลวิน คูณด้วย สามร้อย ลบด้วย สามร้อยหกสิบสาม องศาเคลวิน คำตอบก็จะได้ลบ สิบสองจุดห้าศูนย์เจ็ด ต่อมานะครับ คิว เอ บวกด้วย คิว อาร์ แทนค่า หนึ่งร้อยห้าสิบห้าจุดแปดห้า บวกด้วย สิบสองจุดห้าศูนย์สี่ เท่ากับ สี่สิบสามจุดสามสี่ห้า ต่อมานะครับเป็นประสิทธิภาพเชิงความร้อนของระบบ แทนค่าด้วยสูตรครับ สี่สิบสามจุดสามสี่ห้า ส่วนด้วย ห้าสิบห้าจุดแปดห้า และตามด้วยคูณหนึ่งร้อยนะครับ คำตอบก็จะได้ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดหก เดี๋ยวคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะได้ เจ็ดสิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จากการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ